สวัสดีครับผมก็กลับมาถึงช่วงเวลาของการเถอชุด Christmas แบรนด์ต่อไปแล้วนะครับแบรนด์นี้ก็จะเป็นแบรนด์อันนึงนะครับที่เอาจริงๆต้องบอกตามตรงว่าปูเป้ก็ไม่คิดมาก่อนว่าจะอินกับมันในขนาดนี้นะครับผมนั่นก็คือ Anne Semonin นั่นเองจริงๆแล้วปูเป้รู้จักแบรนด์ Anne Semonin มันนานมากแล้วนะเพราะว่ามันจะชอบลงคลีโอไม่บ่อยนะครับแต่เป็นแบรนด์ที่บอกตรงๆว่าถ้ามองจากข้างนอกจะไม่ค่อยเข้าใจมันเท่าไหร่แล้วก็ หาข้อมูลไม่ค่อยได้นะครับคือเป็นแบรนด์ที่ค่อนข้างที่จะแบบเหมือนเป็นแบรนด์ที่ค่อนข้าง niche มากๆนะครับผมเป็นแบรนด์ที่เหมือนกับแบบมี ยังไงดีล่ะต้องเฉพาะเจาะจงสำหรับกลุ่มคนจริงๆนะครับเอาจริงๆแล้วก็มีเคาน์เตอร์อยู่แค่2ที่นั่นก็คือที่พารากอนแล้วก็ที่เอ็มโพเรียมนะครับแล้วเวลาเดินผ่านไปทีไรก็จะไม่ค่อยมีคนเท่าไหร่แต่เป็นแบรนด์ที่ต้องบอกว่าไม่น่าเชื่อว่าอยู่มาได้ยาวนานมากๆนะครับผมคือหลายปี อยู่แบบเงียบๆนิ่งๆเอาจนกระทั่งปูเป้ได้มาค้นพบว่าเขามีแบบเป็นกลุ่มแฟนคลับของตัวเองอย่างเหนียวแน่นคือเป็นแบรนด์ที่เหมือนแบบเป็น family มากๆคือแม้กระทั่งสมาชิกด้วยกันเองซึ่งเป็นสมาชิกของแบรนด์นะครับก็อ่ะยังรู้จักกันเองด้วยซ้ำจากการไปทำเวิร์กช็อปก็จะเจอหน้าซ้ำๆกันอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็เป็นแบรนด์ที่ปูเป้ต้องบอกว่าน่ารักดีนะครับAnne Semonin เป็นแบรนด์ที่เหมือนเป็น haute couture นะครับผมของสกินแคร์นั่นก็คือว่าเหมือนกับแบบ ค่อนข้างที่จะแบบว่า เป็นเรื่องของการ customize เป็นเรื่องของการปรับการใช้สกินแคร์นะครับให้เหมาะกับแต่ละคน คือผลิตภัณฑ์ของเขามีประมาณ 40 กว่าชิ้น 44 ชิ้นมั้งถ้าจำไม่ผิดนะ แล้วสามารถที่จะ mix match สลับนู่นผสมนี่การใช้ได้กว่า 300 แบบ เพื่อให้แบบว่าเกิดผลที่ดีที่สุดสำหรับสภาพผิวต่างๆของแต่ละคนนะครับ เป็นแบรนด์ที่ต้องบอกว่า ต้องทำความเข้าใจกับมัน แล้วจะสนุกกับมัน แล้วก็เปิงกับมันมากๆด้วยนะครับผมปูเป้เริ่มต้นจากเอาแมสกระปุกเดียวนะครับ หลังจากนั้นก็เสียเงินเป็นหมื่นโดยที่ไม่ทันรู้ตัวนะครับผม แต่ว่าคราวนี้ช่วงปลายปีเป็นช่วงที่เหมือนกับแบบว่า Anne Semonin มีโปรโมชั่นที่สุดคุ้มๆที่สุดเลยนะครับ นั่นก็คือจะเป็น ชุดเซตต่างๆ จะมี value ที่มีส่วนลดเหมือนประมาณ 25-30% เลยทีเดียวนะครับ ซึ่งมีชุดหลายๆชุดที่น่าสนใจ แต่ชุดที่ปูเป้เลือกมานะครับ นั่นก็คือ ชุด มาสก์4กระปุกของเขานั่นเองนะครับ จากปกติกระปุกละ 3,100 บาท ซื้อ4กระปุกอันนี้นะคะ ในราคาทั้งหมดลด 28% เหลือประมาณเท่าไหร่วะจำราคาไม่ได้ แต่มันลดไป 28% ซึ่งปกติไม่มีทางลดได้ถึงขนาดนี้อยู่แล้วนะครับ โดยมาทั้ง4กระปุกเนี่ยก็คือเป็นทุกสูตรที่ Anne Semonin มีเลยนะครับผม โดยตัวที่ปูเป้จะชอบที่สุดก็ต้องเริ่มต้นที่ Mineral Mask นะครับ หรือมาสก์สาหร่ายหัวเหมินของปูเป้นั่นเอง คือมันเป็นมาสก์ที่มีแต่สาหร่ายสาหร่ายสาหร่ายแล้วเหม็นมากๆ คือตอนแรกรู้สึกว่ามันเหม็นมากเลยนะแบบโอ้โหทนไม่ไหวแล้ว ถ้าเกิดฉันต้องมาสก์ไอ้นี่แบบ อาทิตย์ละครั้งนี่ฉันต้องกั้นใจตายแน่ๆเลย ตอนนี้ติด บอกว่าเฮ้ยกระปุกไหนไม่เหม็นของปลอมหรือเปล่าวะอะไรอย่างเงี้ย ก็ เป็นตัวหนึ่งที่บอกว่าเปิดโลกทัศน์ของปูเป้เลยนะครับเพราะว่าส่วนประกอบมัน basic นะมันมีแต่สาหร่ายกับอะไรนิดๆหน่อยๆแล้วก็สารกันเสียแล้วก็ essential oil นิดนึงอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบเฮ้ยมันจะไป work ได้ยังไงวะอะไรประมาณนั้นใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ยแต่ต้องบอกว่ามัน work มากๆนะครับผมสำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องสิวเม็ดเล็กๆพวกผดอะไรอย่างเงี้ยครับมันจะช่วยทำให้สิวพวกนี้มันแห้งไวขึ้นแล้วก็สิวเม็ดเล็กๆต้องย้ำว่าเม็ดเล็กๆนะที่ฝังอยู่มันจะสุกออกมาเร็วขึ้นแต่สิวเม็ดใหญ่ๆส่วนตัวปูเป้ใช้แล้วยังไม่ได้ผลตรงนั้นเท่าไหร่นะครับแต่ว่าตรงพวกหน้าผากอะไรเงี้ยมันเคลียร์ได้ดีเลยทีเดียวนะครับผมแล้วก็พอเวลาใช้เสร็จปุ๊บจะรู้สึกว่าผิวเนี่ยมันดูสะอาดขึ้นปูเป้จะใช้อันนี้นะครับประมาณวันเว้นวันในช่วงที่แบบผิวมีปัญหาเยอะๆนะครับ แล้วก็สัปดาห์ละ 1-2 ครั้งหรือในวันที่รู้สึกวันนั้นผ่านอะไรมาทั้งวันออกจากบ้านแต่เช้าลงบีบีครีมนู่นนี่นั่นโน่นเจอเหงื่อไหลไคลย้อยออกไปเดินริมถนนอะไรอย่างเงี้ยคือรู้สึกว่าหน้าเผชิญแบบมลภาวะและอะไรเยอะๆจะกลับมาพอกตัวนี้นะครับแล้วล้างออกมาจะรู้สึกว่าผิวสดใสขึ้นเลย ต้องลองแล้วก็มันมีวิธีการใช้หลายแบบมากๆเลยสามารถ mix match กับตัว ที่มันจะเป็น complex อารมณ์เหมือนกับเป็นเซรั่มกับทรีทเมนต์ตอนกลางคืนผสมลงไปในนี้ได้อะไรอย่างเงี้ยเพื่อให้เหมาะกับตามสภาพผิวนะครับ ก็เป็นสรุปเป็นอีกตัวหนึ่งที่ปูเป้ love ๆมากๆเลยจะหมดกระปุกที่3แล้วในเร็วๆนี้นะครับผม ก็ไม่อยากให้มันหมดเร็วนะเพราะว่ามันแพงเหลือเกิน แล้วก็จะมีอีก2ตัวอีก3ตัวครับก็จะมีเป็น exfoliating mask อันนี้จะเป็น mask ที่ค่อนข้างจะประหลาดนิดนึงคือมันเป็น mask ผลัดเซลล์แต่ไม่ใช่เอาไว้ให้วนๆนะครับคือมันจะเป็น mask ที่เป็นมีเม็ดสาหร่ายเป็นสครับนะครับแต่เขาให้ทาแล้วทิ้งเอาไว้ก่อนสักพักหนึ่งให้มันเริ่มเซ็ตตัวนิดนึงแล้วเราก็ใช้ปลายนิ้วครับค่อยๆลูบออก ไม่ต้องวนนะลูบออกเบาๆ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 มันจะออกมาเป็นเหมือนขี้ยางลบอะแล้วก็มันจะไปกลิ้งเอา dead cell ต่างๆให้หลุดออกมานะครับคือไม่ระคายเคืองผิวถ้าเราใช้อย่างถูกวิธีบางคนตอนแรกต้องบอกว่าใช้ไม่เป็นเราไปลองใช้แบบขัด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 วนๆแสบหน้ามากนะครับพอมารู้วิธีใช้มัน work ก็คือลงสครับก่อนนะครับแล้วก็ค่อยมาสหน้า มาสหน้าเนี่ยจริงๆเราจะใช้กับสภาพผิวแบบไหนก็ได้อย่าง mineral mask ได้ทุกสภาพผิวเลยแต่จะเน้นสำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องแบบเรื่องสิวผิวมันหรืออะไรต่างๆแล้วก็ปรับวิธีใช้ได้เยอะมากเดี๋ยวว่าจะทำรีวิวแยกกลัววิดีโอนี้จะนานเกินไป แล้วก็จะมีมาอีก2ตัวครับก็คือ gel mask แล้วก็ cream mask นะครับ gel mask ได้ใช้ไปแค่ครั้งเดียวนะครับแต่ว่า cream mask ก็ใช้มาหลายอันแล้วเหมือนกัน ตัว cream mask ครับจะเหมาะสำหรับคนที่มีผิวแห้งหรือมีปัญหาเรื่องแบบว่าผิวแดงหรือมีอาการ sensitive นะครับ แต่ความ love love ปูเป้ love รองลงมาจากอันนี้ คือยังไง mineral mask ชนะเลิศที่สุดอยู่แล้วในใจ cream mask เนี่ยปูเป้จะเอาไว้ใช้นะครับผสมกับ mineral mask ในกรณีที่รู้สึกว่าช่วงนั้นผิวกำลังขาดความชุ่มชื้นนะครับคือ mineral mask ตัวเดียวมันอาจจะทำให้แห้งไปนิดนึงก็ เข้าไป นะครับผมสำหรับ gel mask นี่จะเป็นตัวกระตุ้นการไหลเวียนในความรู้สึกนะครับคือช่วงไหนที่รู้สึกว่าผิวแดงอยู่แล้วใช้ตัวนี้ไม่ work คือผิวมันจะยิ่งแดงกันอีกประมาณนั้นแต่ถ้าเกิดช่วงไหนรู้สึกว่าผิวซีดเซียวอะไรอย่างเงี้ย ใช้ตัวนี้มันจะกระตุ้นการไหลเวียนให้ผิวดูมีน้ำมีนวลขึ้นมีสีสันที่ดีขึ้นนะครับคือแบบมันมีเลือดฝาดหรือประมาณนั้นก็จะใช้ gel mask ผสมเข้าไปกับ mineral mask เหมือนกันนะครับผมก็จริงๆจะ combination เอา2อันนี้มาผสมกันมันก็ยังได้นะแต่ไม่รู้สิปูเป้ชอบที่มี mineral mask เป็น base มากกว่านะครับ นอกจากนี้ สีกระปุกนี้ยังไม่พอนะครับเขาก็จะมีเป็น กระเป๋าแถมมาให้ด้วยเป็นกระเป๋าของ Anne Semonin นะครับ ตอนแรกก็นึกว่าเป็นกระเป๋าธรรมดาพอเปิดมามันสามารถใส่ชุดนวดได้ด้วยแหละคือมันสูงพอที่จะใส่โทนเนอร์ได้นะครับแล้วก็ข้างในถ้าเห็นนะจะเห็นไหมเนี่ย ไม่เห็นข้างในก่อน เห็นไหมว่ามันมีแบบว่าเป็น เหมือนมีอะไรห้อยๆอยู่ข้างในโอ้ยไม่ถนัด เห็นปะ ไอ้ตรงนี้มันจะเป็นผ้ายืดๆนะครับ เอาไว้ล็อกพวกขวดเซรั่มหรือขวดโทนเนอร์เวลาเราจะแบบว่าพกพาไปไหนไม่ให้มันกลิ้งโกโลโกโท มันเยอะไหมล่ะ ก็เอาเป็นว่ากระเป๋าใบนี้นะคะจะเป็นกระเป๋าใส่ชุดนวดของ Anne Semonin ของเป้เอาไว้ใช้คราวต่อไปเนาะ ก็เป็นอีกหนึ่งชุดนะครับที่ปูเป้อยากแนะนำจาก Anne Semonin เป็นชุดที่ เอาเป็นว่าถ้าเกิดคุณสนใจมาของ Anne Semonin และอยากจะลองทุกอัน ที่เป็นชุดที่คุ้มที่สุดในรอบปีแล้วที่คุณจะซื้อได้นะครับ แล้วก็ในช่วงของ Midnight Sale ลดเพิ่มอีกไม่ได้นะแต่ว่าถ้าเกิดซื้ออันนี้แล้วก็จะได้ voucher เพิ่มแน่ๆอยู่แล้วนะครับแล้วถ้าเกิดซื้ออะไรก็จะตาม step ของห้างไปก็ยังจะให้คืนอีกแล้วก็ถ้าเกิดซื้ออันนี้ ครบ 6,000 จะมีโปรโมชั่นอะไรของแบรนด์ก็ไม่รู้นะครับก็ยังได้ของแถมมานั้นเพิ่มอีกนะครับผมก็ต้องลองไปเช็คกันดูอีกทีหนึ่งกูเป็นไม่แน่ใจนะครับผมก็ น่าสนใจใช่ไหมล่ะถ้าเกิดสนใจมา Anne Semonin ชุดนี้ครับ ผมเป็นเลือกแล้วสำหรับคลิปต่อไปจะเป็นชุดอะไรนั้นก็คอยติดตามชมอีกเช่นเคยนะครับ